ดี เอฟ ซี Mary เทยฮามาแล้วนะคะ พี่น้องคะ มาแล้วมันวันนี้เรามาทำบุญกับนิรุยชาแนลแล้วก็มาดามจูนนะคะ อยู่ที่อ่าภูมโนรมมุกดาหารนะคะ พี่น้องคะ เมื่อกี้พากันอ่าขึ้นมาแล้วล่ะกับไปไหว้สักการะอ่าพระพุทธรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาไหว้อ่าปู พญานาคกันกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เลย จะไปหลอดทองอ่าหลอด
ค่อย
หลอดเคลื่อนว่าหลอดอย่างก่อนหลอดหลอดทองอ่าปูปูพญานาคนะคะ
ก่อนมากครับ
เพื่อขอพรแล้วก็เป็นสิริมงคลนะเจ้าค่ะฮะล่ะเดี๋ยวจะพาไปถามอ่านิลุยว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง วันนี้ที่ได้มาทำบุญอีเถ่าเพิ่นนั่งล่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเมื่อยเถ่าว่าสันเฮ็ดเตบเจ็บแล้วก็สิเถ่าพี่จะก็สิ
อีแม่
อิหยังก็เฮ้ยไปพี่น้องจะพาไปถามความรู้สึกนิลุย
อยู่ในวัดได้หนิมึงเว้าพื้นบ่
โอ้ยพ่อแม่ได้เฮ้ยอะไรพี่น้องนี่ลุยเมื่อยเหรอพี่น้องสักการะอะไรเรียบร้อยเราก็นั่งพักแล้วก็จะไปรอด อันให้ถามความรู้สึกในวันนี้หน่อย ว่าเป็นมีความรู้สึกยังไงเป็นมีความรู้สึกยังจังใดมาทำบุญในวันนี้
ทำบุญแล้วก็ปลอดโปร่งมีความสุขโล่งใจ
โล่งใจ
ทำบุญ
ทำบุญ แหละพี่น้อง วันนี้นิรุยเป็นคนจัดทริปพาเมรี่แล้วก็ทีมงานมา ทำบุญในมือนี้เด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีนิลุยมือนี้เมรี่ก็อาจจะได้อาจจะบ่มีโอกาสได้ขึ้นมานะคะโว้ย
ยามใดสิคลอดนี่
ขนาดอยู่ในวัดเด้พี่น้อง ทำเป็นเลยมักแกงหมูอะไรพี่น้อง นางก็จะพาทีมงานมาทำบุญแล้วก็สักการะภาพอ่าเพื่อนๆมาไหว้มาขอพรแหละพี่น้อง
เว้าพื้นในวัดเด้อ
บ่แม่นก็สิหมายถึงว่าอื้อเพิ่นคืองามแท้มื้อนี้
เพิ่นสาปให้เป็นกบเด้อ
ยุยยุยยุย เว้าฮอดให้หมู่ฮอดในวัดพี่น้องค่ะหั่นล่ะไป เดี๋ยวสิไปนำหามาดามจูนก็จะเพิ่นย่าง
แต่ใหม่คุณผู้ชม
เด็กน้อยมื้อนี้เด็กน้อยมาหลายหลายพี่น้องเขาอั่นเพิ่นหยังก็
ทัศนศึกษา
ทัศนศึกษามาตันเอ่อร้อยเอ็ดเกษตรสมบูรณ์บ่เกษตรวิสัยบ่
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยล่ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปย่างนำหามาดามจูนแล้วก็จะไปถามมาดามจูนในความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะพี่น้องค่ะ โอเค
นะพี่น้องเพราะว่าอยู่เฮียนมีอยู่
แม่แม่แม่
ผู้ใดเป็นสร้าง
ฮะ
ผู้ใดเป็นสร้าง
ลาลา
เอา
ลาน่ารักบอกบอกว่าจุลาน่ารักนะโอเคค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่นี่ลุยชาแนลนะคะผ้าผ้ามารอหมึงผ้ามาเที่ยวเนาะหมึงนี่เนาะ ขอบคุณที่สวยๆนะคะ อ่ามื่อนี้มื่อ
ทริปสวยๆ
ทริปสวยๆโอ้ทริปที่ดี
ทริปสวยๆทริป
คลิปทำบุญ
ขอบคุณที่ทำบุญนะคะ
ทำบุญ
อ่ามื้อนี้จะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องวันนี้เป็นทริปท่องเที่ยวนะคะ อ่ามื้อนี้จะจบทำซ้ำนี้นะคะ
อธิษฐานยังไปรู้หะนะ
แม่ว่าช่วยหลานเนี่ย
เอา
อธิษฐานเหรอ
เฮ้ยจะยกคนดังคนที่หลัง
ร่ำรวยเงินทองเอา
เอาจะไม่ได้มาอย่าง
ร่ำรวยเงินทอง
สุขภาพแข็งแรงใช่ให้
มันลงไปมัน
โอเคค่ะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พ่อให้แม่ด้วยแบบนี้ การงานเราเข้าเยอะๆแบบนี้
หลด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  น้องต้านะคะ ทีมงานแดนเซอร์แพรวพราวแสงทองนะเจ้าค่ะ
ว่าจบจากที่ว่าไม่เห็นจบแล้วบอกว่า
อันนี้เขากับไหว้มาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะอันไหว้ถึงพระพุทธรูปแล้วก็ไหว้อ่า เอ่อปูปูอีหยังก็เหรอปูอีหยังก็
เอาถ่ายรูปไปแม่
ปูปูนินปูอีหยังก็
ได้
เออนี่แหละปูปูพญานาคนี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะไหว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิ
พญาสีมุก
หยังก็
ยาสีมุกา
นั่นนั่นนั่นย่างไปอ่านนั่น
เออเออนั่นเด้พญาสีมุกดานะเจ้าค่ะพี่น้องค่ะไหว้เรียบร้อย ไหว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไปย่างลอดท้องเพิ่นนะคะบัดนี้แล้วก็เฮาก็จะย่างลงไปนะเจ้าค่ะ เอาคือสิมีถ่ายรูปคงรูปคู่
สาม
อ๋อถ่ายรูปหมู่บ่เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายคู่ไผคู่มันก่อนเนาะ เป็นหยังลูกฮ้อนบ่ ไปพี่น้องเดี๋ยวจะ ไปลอดท้องแล้วนะเจ้าค่ะจะเป็นขอโชคขอลาภแล้วนะคะ
เอาไทยมาเนี่ยคือบ่ไทยเห็น
ตามเจอแล้วเมื่อกี้นะคะมาดามจูนว่าหันหมู่เขานำหาว่าไปสายไปขอพรทั้งใดวัดสันทอง มาถามความรู้สึกมาดามจูนนะเจ้าค่ะ
เมื่อยมานั่งเฝ้ากับแพรรี่
กับเพ
แม่
รี่แสงทองนะเจ้าค่ะ
ตอนเปิดคลิปบอกว่าจั่งใดเกาะ
ว่า
คันย่างขึ้นไปผู้ใดสิเมื่อยเกาะ
ไพละสิ ว่าตูเฮาสิอันว่าเมลี่กับอันนี้ลุยจันเมื่อยบัดสุดท้ายแล้วเพรี่
ส่วนฉันมานั่งพักเดะนี่
เอา
เอาให้ถามความรู้สึกในวังหันถามนี่รุยมาแล้วความรู้สึกมาทำบุญในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างอ่ะอ่ามาดามก่อน
เอิบอิ่มพี่น้อง
อืม
เอิบอิ่มหลายค่ะ ก็คือว่า เพราะว่าทางนี้ก็เป็นทางสายบุญอยู่แล้วนะคะ ก็มักเฮ็ดบุญอยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าครั้งแรกในชีวิตที่ได้ขึ้นมานะคะ ถ้าบ่มี
ช่วงแรกไปแรกบอก
เทื่อแรก ขนาดอยู่ใกล้บ้านก็เทื่อแรกนะคะ ถ้านิลุยบ่พามานี่ก็คือสิบ่ได้มานะคะ อืม เพราะว่านิลุยเพิ่นจิตใจดีนะคะพี่น้อง
สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีบ่
อืม อืม น้องนิลุย นิลุย เรียกง่ายๆวงเล็บ
อ่าขอพรอีหยังแหน่มื้อนี้เอา
ขอพร ขอพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอพรให้เอฟซี
เออ
สุผู้สุคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เพราะว่าสิเข้าปีใหม่นำแล้ว
อืม
ก็ขอให้พี่น้องแบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะคะพี่น้อง อืม แล้วก็ขอพรให้โตเจ้าของนำนั่นล่ะ แล้วก็ขอพรให้ได้กลับเมืองนอกเร็วๆนะคะพี่น้อง อยากไปช่วยสามีทำงาน อืม เพราะว่าตอนนี้มีโควิดมันเกิดขึ้นหลายนะคะพี่น้อง
อืม ขอให้สมอ่าขอให้สมปรารถนาเร็วๆนะเจ้าค่ะอับน้องแพรรี่ล่ะ
ก็ขอคล้ายๆกันนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงก่อน
โอ๊ยครั้งแรกเด้อ ครั้งครั้งแรกอีหลีเดะที่ได้มานี่เห็นเห็นแต่เขาเจ้าถ่ายรูปแต่ว่ามันก็อยู่ใกล้บ้านเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
มันก็บ่ได้มาจักเทื่อ
แม่น
อันนี้ก็ทริปใหญ่ใจดีจากนิลุย Channel จ้า
เห็นแต่เขาเจ้าถ่ายลงถ่ายลงอยู่เนาะ
อืม
อืม ก็เห็นแต่เขาเจ้าถ่ายลงถ่ายลงเนาะ
แม่น
เราบ่คิดบ่ฝันว่า
ขอพรอีหยังแหน่ก่อ
ก็ขอคือหมู่นั่นแหละ ขอ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานรุ่งเรืองการเงินการงานซี้นะ
เรื่องนะคะ มีคนติดตามเราเยอะๆจั่งซี้นะคะพี่น้อง อืม รักน้อยน้อยแต่รักโดนโดนจั่งซี้นะคะพี่น้องอืม
นั่น
เข้าไปเบิ่งหลายหลายจั่งซี้นะคะ ให้พวกเรามีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะ
จ้า
จ๊ะ
นะจ๊ะจะบอกให้อยู่บ่
ให้อืม
นั่น
พู้น
นี่
อ้าว
อันนั้นเป็นดอกเพิ่นเมื่อยวังกอนขึ้นมานั่นเพิ่นเว้าให้หมู่บ้านย่านเมลี่กับนิลุยอันย่างอันขึ้นมาบ่ฮอดอันย่านเซางาบๆบ่ได้แท้เพิ่นมานั่งเซางาบๆเองเพิ่นเด้ออีมันดามจูนศูนย์โมโหน่ะ
ยุ้ย
อันนั่งพักเมื่อยก็มานั่งแกล้งกันน่ะเนาะบัดนี้เนาะศูนย์อีหยังก่อว่าไม่กันนะว่าหั่นนั่นอุ้ยเอฟกลับบ่กลับบ่ว่าหยังก่อว่าหั่นนั่น
บ่ได้ว่าหยัง
ต้องก็จะของมาภาพแต่งหน้า
อื มจับกล้องบ่ทันเด้อว่าหั่นเด้อนี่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 วุบวุบวุบจนมันเพิ่นเร็ว
โอ๊ย จักสิเร็วหยังผู้ใดสิร้าย
เนาะ มึงเบิ่งตอนขึ้นมาตอนเปิดคลิปเพิ่นว่าหยังก่อให้เฮากับอีจุนเพิ่นว่าเฮาสิเซางาบๆบ่สองแม่เฮาบัดได้แท้ผู้ใดมึงเบิ่งลักหนีมานั่ง
มาหลีนาง
บ่แม่นเด้อ
ศูนย์
เป็นบ้า
โอ้
โอ๊ย โอ๊ย
วันหนังหนังอ่ะนกออก
ตายแล้ว
อ้าว
ว่ามันหยังก่อ
นางฟ้าที่แบบมันแบบโรโปลงมา
เว้าดีดีเด้อ หือ
นี่นี่กำลังเย็นกำลังเย็น
อืม
แม่นบ่นาง
มีแห้งแล้วบ่ซ่วงขึ้นแล้วบ่ปะนี้
เย้
นั่น สู้ต่อค่ะพี่น้องค่ะว่าหันเฮากะอ่าไปทำบุญทำบุญเอ่อไหว้เรียบหยังเรียบร้อยแล้วเฮาก็มานั่งพักนะคะอ่าเมลี่ก็บ่ได้ถ่ายเอ่อวิวตอนไหว้ตอนหยังเพราะว่ามาดามจูนกับนิลุยเก็บภาพเก็บอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเมลี่ก็เลยเอ่อมาถ่ายบรรยากาศช่วงเอ่อพักแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงไปแล้วล่ะพี่น้องค่ะหั่นล่ะอ่าเข้าไปเบิ่งในช่องนิลุยกับช่องมาดามจูนนะคะอ่าช่วงอ่าตอนที่เราไหว้แล้วเราแล้วก็เราไปสักการะนะคะ พี่น้องค่ะอันนี้เมลี่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศช่วงสุดท้ายก่อนจะอ่ารอรถแล้วก็กลับบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ คนหลายหลายมื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ พี่น้องค่ะ เด็กน้อยก็มาทัศนศึกษาเด็กน้อยนักเรียนหลายหลายเพลี่เป็นจั่งใดตอนขึ้นมานั่นท่ารถสองแถวนั่น
มีความตื่นเต้นหรือว่า อ่า ใจอ่อนใจแบบใจสั่นจั่งซี้นะบ่ว่าเมื่อยเดะว่าตื่นเต้น
เออ เมื่อย
อาหารตา
บ่
อืม
อยากกลับไปอยู่อั่นมัธยมม.ปลายอีกครั้งอยู่บ่แม่
บ่ได้บ่ได้ กศน.
บ่จ้าตอนนั้นมัน
อย่างเดียว
กศนอย่างเดียวว่าซั่น
โอ๊ย ตอนนั้นบ่ ตอนนี้ล่ะดีแล้ว ตอนเนี้ย อะ อือ ผมยาวแล้ว แต่กี้ผมสั้นแหม
อ๋อ
อืม
เชื่อเขาปวกว่าแม่
นี่เด้คือสะกิดหมู่แท้ดีแท้นี่
อืม
หือ โอ้ยยังดอกเฮ้ยไปพี่น้องก็จะเดินลงไปรอรถแล้วนะเอาอย่าฟ้าวหรือมาได้ถามความรู้สึกกับโชเฟอร์อยู่เป็นยังไงบ้างวันนี้ความรู้สึก
ก็รู้สึกมีความสุขดีนะคะแบบได้มาทำบุญนะคะเพราะว่าดนแห้งแล้วบ่ได้บ่ได้มาทำบุญก็ถือว่าก็เป็นโอกาสดีนะคะที่แม่ยุ้ยพามาเนาะก็มาหลายคนก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งจังซี่แหมพี่น้องก็ถือว่าดีนะคะเป็นทริปทำบุญนะคะก็เอาบุญมาฝากพี่น้องนำทุกคนนะคะ
แม่น แม่นบ่
ค่ะ
ขอพรอีหยังในกอมื้อนี้
<laughs>
ใบได้อยู่บ่
ก็ ในครอบครัวคนที่เจ้าของฮักจั่งซี้ล่ะคนรอบข้างมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่ามีเงินทองไหลมาเทมานำกันเบิดทุกคนนะคะ
นั่น สาธุสมพรทุกประการสาธุสาธุไปพี่น้อง
เป็นไดที่รัก
ย่างลงไปถ่ารถก่อนบัดนี้
เอาเอา
อ๋อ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 โทษโทษบริการสิ้น
คือการจิ้นนะ อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะ
เพิ่น เพิ่นอาจจะเป็นคู่จิ้นกันเด้อนี่เด้อเพราะว่าคู่จิ้นมื้อนี้มีคู่จิ้นหลายหลายมานำกันมื้อนี้คู่จิ้นนะ
อืม
อันนี้อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ก็ได้เด้อพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
กลุ่มใหม่เนาะที่รักเนาะ
อืม
อาจจะเป็นไปได้นะโอ้ยคนบางน้ำไม่รีลงไปพี่น้องลงไปเฮาเดี๋ยวมิลีจะถ่ายบรรยากาศตอนไปรอรถสองแถวกลับนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดี แต่บุรโลเลย
เฮ้ยเอาตีละครั้งขอพรบ่
ตีดังหลายมันเป็นกบให้เบิ่งแน่นั่น
ยุยยุยยุยบ่ได้หยังดอกน้อย
บ่ได้หยังดอกตีอยากด่ากูเด้อนั่นเนาะ
อยากด่าด่าบ่ได้นี่อยู่ในเขตอันอยู่ในเขตวัดด่ายังบ่ทันได้ได้อยู่เฮ้ยอดเอาเด้อลงไปฮอดตีนเขาซะก่อนเด้ออุ้ยหยังก็เฮ้ยคือสะบัดผมมาสวยแท้ว่าหั่น
เห็นพญานาคดีครับ
นี่แหละพี่น้องก็จะมาถึงที่รอรถแล้วนะเจ้าค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ารถแล้วเจ้าค่ะพี่น้องเราก็ย่างกลับมาฮอดหม่องอันถ่ารถสองแถวนั่งลงไปอันแล้วนะคะพี่น้องเมื่อยเมื่อยพี่น้องค่ะเมื่อยแต่ว่าอิ่มเอิบปริมปรีเต็มไปด้วยบุญนะคะมื้อนี้เอาก็สินั่งยิ้มคักแท้
เอาได้บุญเนาะก็ต้องยิ้มเหมือนตัว
มีความสุขอยู่บ่เฮ้ยมื้อนี้
มีความสุขค่ะ
ความสุขนะคะความสุขความสุขแบบยิ่งใหญ่นะคะพี่น้อง
มีความ อ๋อคือสิยิ่งใหญ่คักแท้พี่น้องค่ะฮาล่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องมาดามจูน Channel แล้วก็ฝากอ่า เอฟ ซี ลุย Channel กดติดตามเมรี่เทยฮามาแล้วล่ะก็ติดตามมาดามจูนนะคะพอสิฝากช่องเพิ่นบ่ได้ดอกเพราะว่าเขาเป็นลูกเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะฝากให้แน่ฝากให้แน่
อืม
ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกด Subscribe ทีมงานเราด้วยนะคะ เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้อง เป็นกำลังใจหน่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นกำลังใจด้นๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เปิด